สวัสดีครับวันชัยติวเตอร์นะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการ แนะนำ การตั้งค่านะครับ Option นะครับ หรือการตั้งค่าโปรแกรมเริ่มต้นก่อนการใช้งานของ AutoCAD นะครับ ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน24 นะครับ 2024 นะครับตอนนี้ที่ผมจะแนะนำนะครับ มาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับดูครับผมเอาตั้งแต่ new file เลยนะครับ อันนี้เป็นเหมือนกับตอนที่เรา ลงโปรแกรมมาใหม่ๆนะครับ ต้องตั้งค่าอะไรบ้าง ก่อนการใช้งานนะครับมาดูนะครับ มาที่เปิดโปรแกรมขึ้นมาปุ๊บก็จะมา มีปุ่มนี้นะครับ new ให้เราเลือก new นะ แต่ขยับนี้มาจะมีให้เลือก template เราเลือก ตัวนี้เฉยๆนะครับ new ธรรมดานะครับ มันก็จะเปิดไฟล์เปล่าๆขึ้นมานะครับตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยนะครับ ที่เราจะต้องตั้งก็จะมีนี่ครับ พิมพ์ OP นะครับ Option Space Bar นะครับก็จะขึ้นมาให้ตั้งค่านะครับหรือจะเข้าตรงนี้ก็ได้มาที่ตัว A นะครับซ้ายมือบนนะครับ แล้วก็ Option AutoCAD สามารถพิมพ์ก็ได้นะครับหรือจะคลิกไอคอนก็ได้ได้ทั้งสองวิธีนะครับ แต่ถ้าเราพิมพ์มันก็ จะง่ายนะครับในการ เลือกเวอร์ชันนะอย่างเช่นนั้น2024 ใช่ไหมครับ อย่างถ้าคนไม่เคยใช้อาจจะหรือใช้เวอร์ชันเก่าเช่น2016 ถ้าเราจำคำสั่งไม่ได้ก็ต้องมานั่งหากันนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนใช่ไหมแต่ถ้าเราพิมพ์นะครับ อยู่ตรงไหนก็พิมพ์ได้ครับ OP Space Bar หรือ Enter ก็ได้ ได้เหมือนกัน มาตั้งค่า option นะครับที่เราจะตั้งค่ามีอะไรบ้างนะก็มีตรงนี้ครับ Display ปกติแล้วก็จะตั้งค่าสีพื้นนะครับ AutoCAD ที่ตรงนี้ครับปุ่ม Color ครับ 2D Model Space นะครับ ตั้งค่าปกติผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ Uniform Background Uniform Background นะก็เปลี่ยนเป็น Black ครับ พื้นสีดำอยู่แล้วครับ การเขียนแบบ Crosshair หรือว่า Cursor ก็ จะใช้สีแดงนะครับ และอีกอันหนึ่งที่ต้องใช้ที่ต้องปรับแน่ๆครับ Sheet Layout ครับ หรือตรงนี้นะครับ Sheet Layout มันจะเป็นตัว Plot Preview นะครับ ปกติก็จะเป็นสีเดิมที่มันจะเป็นสีขาวนะ แต่ผมจะให้เป็น สีดำนะครับสีขาวมันจะมองไม่ค่อยเห็น เส้นสีเหลืองกับสีเขียวนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นสี black ซะ ต่อมานะครับ 3D ด้วย ถ้าเราตั้งค่า 3D ก็ Uniform Background สีดำ 3D ตรงนี้นะ Crosshair ก็ปรับเป็นสีแดง Crosshair คือ Cursor นะครับ ถ้าใน Excel เรียกว่า Cursor นะ ถ้าใน AutoCAD ก็เรียกว่า Crosshair ตัวนี้ 3D Perspective ปรับ 6 ตัวเลยครับเนี่ย แต่ปรับไปทีละตัวนะมันสีดำนะ คือถ้าเราไม่ปรับตรงนี้นะ มันจะ เวลาใช้งานมันจะมึนๆงงๆนะ มันจะเวียนหัวได้นะครับ เพราะว่า มีหลากหลายสีนะครับ แนะนำให้ปรับเป็นสีดำเลยครับ ส่วน crosshair ตรงนี้ต้องห้ามเป็นสีดำนะ ต้องเป็นสีที่มันตัดกันนะครับ ก็ปรับเป็นสีแดงนะ เรียบร้อยนะครับ ปรับตั้งค่าสี ถ้าใครไม่ทันก็ค่อยๆกรอวิดีโอหรือว่าดูย้อนหลัง ดูซ้ำๆเอานะครับ ตรงนี้ครับ display ตั้งค่าสีต่อมานะครับ ตั้งค่าวงกลมครับ ของเดิม 1,000 บางครั้งมันอาจจะไม่ค่อยกลมนะ ปรับเป็น 10,000 ครับ อันนี้ผมปรับตามคอร์สที่ ผมสอนในชุดสอนเลยครับหรือในห้องเรียนเลย ในห้องเรียนของวันชัยติวเตอร์เลยนะครับ ต่อมา Open and Save ที่ต้องปรับนะครับ ก็มีตัวนี้ครับ เวอร์ชันนามสกุลนะครับ นามสกุลไฟล์ AutoCAD จะเป็นตัว 2018 นะครับ ถ้าเป็น 2024 ให้เราปรับเป็น 2010 เลยครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่ก็ยังส่วนน้อยอย่างผมพูดส่วนใหญ่ ส่วนน้อยหรือว่าบางครั้งก็ ผมไปสอนตามบริษัทก็ยังมี 2010 อยู่นะครับ ถ้าเราส่งไฟล์ให้เขาไปโดยที่เราไม่ปรับตรงนี้นะ คนที่เป็นเวอร์ชันต่ำจะเปิดเวอร์ชันใหม่ฝ่าไม่ได้นะครับ อย่างเช่น เขามี 2016 ถ้าเราส่งเป็น 2010 ไปเขาก็จะเปิดได้นะครับ ตั้งตรงนี้ไว้เลยครับ ต่อมา user preference ตรงนี้ ที่ต้องปรับก็มี 2 ส่วนครับ source content unit กับ target drawing unit ปรับเป็นมิลนะครับ ถ้าลงโปรแกรมใหม่ๆ มันจะเป็นนิ้วนะ ให้เปลี่ยนเป็นมิลลิเมตรเลยนะครับ นี่สำคัญสุดเลยนะครับ drafting ของเดิมจริงๆนี่มันจะเล็กๆนี่นะ เราก็ปรับมาสักประมาณ 40% ครับ เป็นพวกตัว snap ของตัวโปรแกรมนะครับ ต่อมาอันไหนไม่ได้พูดถึงก็ไม่ได้ต้องไม่ยุ่งมันนะครับ เอาที่เราจะเอาใช้งานจริงๆนะ selection ตรงนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ของเดิมก็อยู่เล็กๆนี่เราก็ปรับมาตรงนี้ อันนี้เล็กไปนะสัก 30-40% นะครับ Grid size กับ Pick Box size นะครับ โอเค ต่อมา Profile จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ผมก็กด Reset ไปแล้วนะครับ การ Reset คืออะไรก็คือตัวนี้นะ Reset ให้มัน คืนสภาพเดิมตั้งแต่ลงโปรแกรมใหม่ๆนะครับ ถ้าโปรแกรมรวนหรือว่า คำสั่งเพี้ยนอะไรไปเครื่องมือหาย ให้มาที่โปรไฟล์นะครับ แล้วก็ reset ได้เลย อันนี้ผมไม่กดนะครับ ตั้งค่าไปแล้ว Apply โอเค จบในส่วนของการตั้งค่า Option นะ ต่อมาตั้งค่า Snap ครับ ข้างล่างนี้นะ ก็เดี๋ยวเราเอาเครื่องมือที่จำเป็นกันดีกว่า นี่มันเยอะไปนะครับ เราไม่ได้ใช้หรอก มากดตัวนี้นะครับ 3 ขีดขวามือ Customize เอาเฉพาะที่จำเป็นนะครับ Dynamic Input Polar Tracking ISO Drafting อันนี้เปิดไว้ อันนี้ไม่เอา ให้เหลือแค่นี้ก็พอครับ ให้เหลือ Grid Snap Dynamic Input Auto Mode Polar Tracking Isometric Tracking Isometric Drafting นะครับ Object Snap 2D Lightweight ก็สำคัญนะครับ โอเค แล้ว Default โปรแกรมนะครับ ควรจะทำอย่างนี้นะครับ เปิด Auto Mode ไว้ เปิด Object Snap Tracking เปิด Object Snap นะครับ 1อันนี้ไม่เกี่ยว 1 2 3 เปิด 3 ตัวไว้นะครับ ต่อมาตั้งค่า Snap กันครับ คลิกตรงนี้ก็ได้ Object Snap หรือจะพิมพ์ OS OS Space Bar ตั้งค่าอะไรบ้างนะครับ มาที่ตรงนี้ครับ มันจะมี 2 แท็บนะ Object Snap กับ 3D Object Snap ตั้ง Object Snap ครับ กดตัวนี้ Select All ได้เลย 3D Object Snap ก็เลือก Select All ได้เลย อันนี้ไม่ต้องกดนะ ถ้ากดแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็น Lock Mode ครับ มันจะกระโดด <laughs> โปรแกรมจะกระโดดนะครับ แค่นี้นะ ติ๊กหมด ส่วน 3D ก็ ติ๊กแค่ข้างล่างนะครับ โอเค Snap คืออะไรเห็นไหมก็คือพวกนี้ครับ เขียวๆเนี่ย mid point end point นี่นะครับ ถ้าเราปิดมันจะไม่ขึ้นนะ เปิดไว้นะครับสามตัว โอเค ต่อมา ตั้งค่าตัว เมนูนะครับ มาที่ view UCS อยู่ตรงนี้นะ UCS เปิด UCS นะครับ นี่เรียกว่า UCS View Cube ถ้าเราใช้ 2D อย่างเดียวเราก็ปิดได้นะ แต่ผมใช้ 3D ด้วยนะ ก็เปิดไว้ Navigation Bar File Tab อยู่นี่นะ ตรงนี้ ห้ามปิดไม่ค่อยปิดนะครับ เปิดไว้นะครับ นี่เราชื่อไฟล์ว่า drawing 1 นะ แล้วแท็บอยู่ตรงนี้ข้างล่างนี่ครับ เราเขียนแบบนะ มันจะมีแท็บ Model Layout Layout นี่มีกี่แผ่นก็ได้นะ แต่โมเดลจะอยู่แผ่นอยู่แค่ชีตซ้ายสุดนะครับ ไปสำหรับเขียนงานนะครับ เครื่องมือข้างบนก็นี่ครับ Home ประมาณนี้เรียบร้อยนะ ส่วน command line ขาวๆนี่สามารถ หดได้ ไม่ต้องใหญ่มากก็ได้แล้วแต่ประมาณนี้ ส่วนการจะปิด command line ก็อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะถามว่าปิดไหมครับ ปิดไปเลย ไม่ควรปิดนะ ถ้าปิดมันก็ใช้งานไม่ได้นะสำคัญสุดเลยนะครับ command line นะครับ ห้ามปิดนะครับ โอเค ทีนี้ เมื่อเราตั้งค่าไปเรียบร้อยแล้ว เราอยากจะเซฟให้มันใช้งาน ได้ตลอดเลยนะครับ ไม่ต้องมันตั้งค่าไปบ่อย ก็มาที่ตัวนี้ครับ มาที่ตัว A Save as ตัวนี้นะครับ ให้เราเปลี่ยนนามสกุลนะครับ เป็น dot drawing template .dwt t Thailand นะ มันจะเข้ามาตรงนี้นะครับ ในส่วนของ template AutoCAD ก็ตั้งชื่อไปเลยครับวันชัย ต่อด้วยวันที่ด้วยก็ได้10วันนี้ที่10นะครับ นี่ครับ โอเค มันจะให้พิมพ์อะไรก็ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้ เป็นโน้ตเฉยๆโอเค สมมติผมปิดไปนะครับ มันมาแล้วนะ สังเกตเมื่อกี้ที่เรา new นะครับ ทีนี้เราให้เรา กด browse ตัวนี้นะครับ มันจะเลือก template ที่เรา เซฟไว้เราจะได้ไม่ต้องมาตั้งค่าทุกครั้งนะ browse template ครับนี่ครับมันใช้ template ถ้าปกติแล้วตัวนี้เป็นตัวเปล่าๆนะ ตัวนี้นะครับที่เราตั้งค่าที่ผมตั้งค่าไว้ก่อนหน้านี้นะ Open มันก็จะเป็นไฟล์ที่เราตั้งค่าให้โปรแกรมเรียบร้อยเห็นไหมครับไม่ต้องมาเสียเวลาตั้งค่าทุกครั้งนะ โอเคนะครับ คลิปนี้ การสร้าง template การตั้งค่า Option การตั้งค่า Snap การ ตั้งค่า View ตั้งค่าสีพื้นต่างๆที่เกี่ยวข้องก็ประมาณนี้ครับ อาจจะวิดีโอไม่แน่ใจว่าเร็วไปหรือเปล่า ถ้าเร็วไปก็ รีซ้ำเล่นได้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สนใจเรียน AutoCAD สอบถามได้นะครับ วันชัยติวเตอร์ เดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ในคอมเมนต์ ในโพสต์นะครับ สวัสดีครับ